สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Proptoday นะครับเพื่อนๆอยู่กับผมตูน Proptoday นะครับในคลิปนี้นะก็อาจจะแตกต่างจากหัวข้อที่เคยทำก่อนหน้านี้ไปก็คือในเรื่องของการทำ prop เกี่ยวกับการ ผมยางหุ้มหนังใช่ไหมแต่ในวันนี้เนี่ยจะฉีกไปนิดนึง <laughs> ก็คือจะพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการพ่นสีนะครับเริ่มกันที่แบบว่าอยากจะแชร์เทคนิคกันเลยนะ เคยมีประสบการณ์กันไหมในการพ่นสีกระป๋องแล้วมันเป็นแบบนี้ นี่นะอาจจะเป็นเม็ดสีแบบ เอ่อไม่ละเอียดเนาะมันหยาบหยาบ อ่ามันเป็นละอองหยาบหยาบหรือบางทีมันมีรอยกระเด็นแบบนี้ นี่นะครับนี่คือรอยกระเด็นจากการพ่นคือผมไม่ได้สะบัดนะผมพ่นตามปกติเลยแต่อาจจะเกิดจากการที่เอ่อการกดพ่นของเราบางทีแรงกดที่เราแบบต้านทานกับแรงกดแก๊สของกระป๋องใช่ไหมมันทำให้มันมันไม่เสถียรนะครับเวลามันออกมันก็เลยจะอาจจะมีแบบว่าต่อให้เราแบบสาดแบบ smooth smooth แล้วอ่ะมันก็ยังมีบ้างนะฮะมันเป็นเรื่องธรรมดาเกี่ยวกับการพ่นสเปรย์กระป๋องในพื้นที่แคบๆแต่ถ้าเราต้องการพ่นพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆแล้วต้องการการแบบสาดไปเลยกว้างๆเนี่ยอันนั้นไม่มีปัญหานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพ่นในพื้นที่แบบเล็กแค่เนี้ยแต่อยากให้มัน <laughs> นะละเอียดหน่อยเราแก้ปัญหายังไงเดี๋ยววันนี้คลิปนี้มีคำตอบนะครับเราไป ดูกันเลย จริงๆอยากจะแนะนำก่อนว่าเทคนิคที่ผมกำลังจะทำในวันนี้คืออะไรนั่นก็คือการ เปลี่ยนจาก การพ่นสีด้วยกระป๋องเป็นการไปพ่นสีด้วย Air brush นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี Air brush ก็ เอาไปลองทำตามกันดูได้แต่ว่าขึ้นคำเตือนเอาไว้ก่อนนะครับว่า ต้อง ใช้อย่างระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายต่ออุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ของเพื่อนๆนะครับผมในเรื่องของการเลือกใช้ตัวสารเคมีหรือแม้กระทั่งสีที่นำมาใช้นะครับต้องเข้ากันรวมไปถึงตัวอุปกรณ์ที่ใช้นำมาพ่นด้วยนะก็คือหมายถึงหัว Air brush นั่นเองนะทีนี้เราไปดูกันว่าเราจะต้องใช้อะไรกันบ้างนะโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปแนะนำอุปกรณ์นะอีกนิดนึงนะขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยก็คือผมก็เคยหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมานะครับก็คือมีคนเขาสอนว่าให้เอาตะปูใช่ไหมนี่เอาตะปูมาเจาะปึ้งรูเล็กๆแล้วปล่อยให้ทิ้งไว้อย่างเงี้ยปล่อยให้แก๊สมันระเหยออกให้หมดถูกไหมอันนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็เจาะเพิ่มแล้วก็เทกรอกใส่ขวดได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่อยากเจาะจะทำยังไงหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็แล้วกันเนาะก็คือใช้เป็นคำว่าอีกแนวทางหนึ่งในการทำนะซึ่งผมก็ทำสำเร็จมาแล้วนะครับก็เลยอยากจะมา นำเสนอเพื่อนๆนะครับ มาในส่วนของการแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะก่อนอื่นเนาะ เราต้องการที่จะ พ่นให้มันละเอียดขึ้นเป็นอย่างนี้เลย นะครับนี่อันนี้คือพ่นด้วยสี Air brush และเครื่อง Air brush นะครับซึ่งจริงๆก็ใช้สีพวกนี้ได้นะเอาไปผสมกับทินเนอร์ในอัตราส่วนที่เดี๋ยวบอกอีกทีนึงก็แล้วกัน <laughs> เนี่ย เพื่อให้มันเอาไปพ่น Air brush ได้นะครับอ่ะลองมาดู ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องมีแน่นอนก็คือสีนะครับแนะนำเป็นสียี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เป็นสีพ่นรถหรือเป็นสีที่เขียนชัดเจนว่าเป็นสีอะคริลิกนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าเป็นไพแลกแน่นอนมันเป็นอะคริลิกนะครับเป็นรูปรถอย่างนี้นะถ้าเป็นเลแลนนะครับเลแลนก็มันก็จะบอกว่าเป็นสีอะคริลิกนะนะ นี่ นะครับเป็นสีแคนดี้โทนหรือสีอะไรก็ได้แต่ขอให้มันเป็นอะคริลิกนะ หรืออีกยี่ห้อที่ ฮิตใช้กันมากก็โกเบใช่ไหม อย่างไอเนี้ยชัดเจนนะครับก็เป็นสีอะคริลิกเหมือนกันนี่เขียนเอาไว้เนี่ยเห็นไหม acrylic color spray นี่ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นเนาะแล้ววันนี้ผมก็จะทำสามยี่ห้อเลยก็คือโกเบเลแลนและ ไพแลกนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามแบรนด์นะแต่ว่าเราพูดให้เข้าใจง่ายๆว่าเราใช้อะไรอยู่แล้วมัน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 เหมาะกับที่จะใช้งานไหมนะครับอ่าเราไปดูกันว่าเราจะทำไงกันต่อต่อมานะครับก็คือที่ควรเตรียมจริงๆก็จะเป็นขวดสำหรับใช้ใส่สีอันนี้ผมใส่สีม่วงเอาไว้แล้วนะครับ เนี่ยเขียนเบอร์ไว้ด้วย เอช ห้าสิบสอง อันนี้จะเป็นสีของไพแลกนะครับ ก็เตรียมขวดแบบนี้เอาไว้ต้องเป็นขวดแบบขวดกรอกสี Air brush นะนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้สเปรย์กระป๋องแบบใหม่หรือว่าปริมาณมันเยอะเนี่ยก็ใช้เป็นขวดเนี่ยเยอะๆหน่อยหรือไม่ก็เป็นขวดใหญ่ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมา เนี่ย ก็คือปืนกาวนะครับต้องเป็นปืนกาวแบบนี้นะ แล้วก็คัตเตอร์นะครับนี่ กรรไกร แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับอยากจะมาแนะนำก็คือสำหรับใครที่ทำ prop อยู่แล้วก็จะมีของพวกนี้ <laughs> นั่นก็คือสายหนวดกุ้งนั่นเองที่ใช้สำหรับหยอดกาวร้อนเนาะเออที่เราต่อหัวกาวร้อนนะใช้สายหนวดกุ้งพวกนี้ นะครับ แล้วก็จริงๆจะไม่ใช้ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าใช้ดีกว่านะก็คือจะเป็น หลอดพลาสติกที่เป็นหลอดแบบเอาไว้ฉีดปลวกฉีด น้ำมันอเนกประสงค์อะไรพวกนั้นนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์นะครับอืมเพราะว่าผมพยายามไปหาตามร้านช่างอะไรพวกนี้แล้วมันไม่มีนะก็เลยต้องสั่งออนไลน์มานะครับอันนี้ก็เป็นแบบ ร้อยก้านอย่างนี้เลยนะครับคุ้มๆก็ใช้ได้เยอะ หนึ่งเส้นเนี่ยแบ่งครึ่งได้นะครับสามารถพ่นได้สองครั้งหรือใช้กับสีสองสีสองกระป๋องอ่ะเราจะแยกนะเราจะไม่ผสมกันเดี๋ยวสีมันจะปนกันมั่วนะครับ อ่ะทีนี้มาอธิบายขั้นตอนก่อนว่าจะยังไงอ้อจริงๆใช้อันนี้ด้วยนะไฟแช็กถ้าจำเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกที แล้วก็เราก็มีกาวร้อนด้วยนะครับที่ใช้ในการปิดผนึกนะ เอาเรามาเริ่มก่อนว่าเราจะทำยังไงก็เนืนนะครับเรามีสายอันนี้กับ หลอด สีแดงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆตัดครึ่งหลอดแดงอันนี้ก่อนนะครับครึ่งหนึ่งเลยหลังจากนั้นก็นำมาเสียบ เสียบใส่ในสายหลอดอันนี้นะครับหลอดหนวดกุ้งสายหนวดกุ้งเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่สายหนวดกุ้งเนี่ยมันจะยาวเกินไปหน่อยเนี่ยก็แนะนำว่าให้อพอเสียบหลอดเข้าไปแล้วก็ตัดมันนิดนึงนะแต่อย่าไปตัดจนถึงจุดโคนมันนะครับให้ให้สมมุติว่าหลอดมันเข้ามาประมาณนี้ อ่าแล้วให้มันจับไว้ใช่ไหมทีนี้ปลายมันเหลือเยอะแล้วก็ตัดปลายนี้ทิ้งนิดนึงอ่าหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เสียบหลอดแดงเข้าไปนะครับแล้วก็ เป็นในลักษณะนี้เห็นไหมเนี่ยแล้วปลายปลายหลอดมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับไอ้ปลายที่มันเกินมาอย่างเงี้ยเราก็ตัดทิ้งเนี่ย จากนั้นนะครับเพื่อนๆนำกาวร้อนเนี่ยมาหยอดลงบริเวณนี้เลย อ่าเนี่ยครับบริเวณนี้นะครับ หยอดนิดเดียวนะไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับแค่แตะๆให้กาวมันติดหลังจากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งสักห้านาที เนี่ย นี่ เห็นไหม ผมก็ทำเอาไว้สองอันนะครับจริงๆทำเอาไว้สี่อันเลยนั่นแหละแต่ว่าให้ดูสองอันนี้ก่อน ถัดมานะครับผม สิ่งที่เราจะมาใส่ใจกันก็คือในส่วนของตัวกระป๋องสีนะครับอ่าเปิดเลย เดี๋ยวผม ทำให้ดูว่าผมทำยังไงกับมันอ่ายกตัวอย่างสองกระป๋องนี้อ่ะ อย่างของเลแลน ป๋องนี้นะครับสีแคนดี้โทนบางทีมันก็ให้มาสองหัวหัวสีขาวมันจะติดอยู่แล้วบนนี้นึกออกไหม อ่าแต่ว่าผมไม่ได้ใช้อันนี้นะครับเพราะว่าปากมันเหลี่ยมเห็นไหม ผมจะใช้เป็นอีกอันหนึ่งที่มันกลมแต่เมื่อกี้เนี่ยลองลองดูแล้วว่าสายหนวดกุ้งมันใส่ไม่ได้ผมก็เลยเอาไฟแช็กลนนิดนึงให้มันป้านออกแล้วก็จุ๊บเข้าไปได้อย่างนี้นะครับในลักษณะนี้อ่าพอจะนึกภาพกันออกไหม เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอากาวปืนมาติดนะครับแต่ก่อนจะไปติดนะไอ้ฝาอย่างเงี้ยมันมีซี่ๆอย่างเงี้ยยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นฝาของอ่าทั่วๆไปแบบนี้นะครับมันจะเรียบเงาแล้วมันเกลี้ยง ก่อนอื่นเลยก็เราดึงออกมานะครับแต่ว่าผมจริงๆดึงไว้แล้วแหละ เราดึงออกมา แล้วก็ใช้เป็นคัตเตอร์นะครับ ขูดทำความสะอาดบริเวณปาก ปล่องพ่นสีตัวนี้นะครับปากปล่อยสีออกมาเพื่อให้ พวกคราบฝุ่นหรือว่าผิวที่มันเรียบๆเกลี้ยงๆเนี่ย มันขรุขระขึ้นนั่นเองนะครับตอนติดกาวมันจะได้ติดกาวได้ง่ายขึ้นเหมือนตอนที่เราทำ คลิปการติด ผ้าหนังกระจกกับผ้าหนังกระจกด้วยกาวร้อนนะฮะเออแล้วพอผิวมันลื่นมันก็ติดกาวร้อนลำบากใช่ไหม อ่า เนี่ย ตรงนี้ที่ต้องใช้กาวปืนเพราะว่าเราจะซีลตรงนี้ให้หมดเลยนะเออใช้กาวร้อนไม่ได้นะครับ นะ มันจะไม่เสถียรเท่ากาวปืนนะอ่ะเรามาดูทีนี้ยังไงต่อ เดี๋ยวผมต้องเสียบปืนกาวให้มันร้อนด้วยนะครับแต่ว่าผมสคิปขั้นตอนไปเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมทำไว้ให้ดูแล้ว นี่นะครับอันนี้จะเป็นฝาสีขาวกับฝาตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราก็เอากาวร้อนเนี่ยเอ้ยกาวร้อนว่ะกาวปืนนะ ยิงตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ นะครับ ตอนที่หยอดเนี่ย เราควรจะหยอดทีละนิดก่อนเพื่อที่จะให้ หลอดมันติดอยู่กับฝาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะติดให้ดูด้วยอ่ะเราเสียบ เสียบปลั๊กไฟเลย ทีนี้รอปืนของเราร้อนนะครับ ตอนที่หยอดอธิบายใหม่นะครับเราหยอดแค่นิดเดียวก่อนนะหยอดบริเวณ ตรงปากมัน เนี่ย เนี่ยบริเวณตรงปากมันเนี่ยหยอดแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็เอาไอเนี้ยมาติดให้มันอยู่ก่อนพอมันอยู่แล้วเราก็ยิงปืนกาวเพิ่มซีลมันให้หมดตรงนี้เลยบริเวณฝาอ่ะเดี๋ยวเรารอปืนกาวมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดู อ่านะครับตอนนี้ปืนกาวของเราก็เริ่มร้อนแล้วเห็นไหมมันไหลออกมาแล้ว นี่เราเช็ดอันนี้ออกก่อนนะครับอุณหภูมิมันไม่นิ่ง เราจะหยอด ตรงปากมัน แค่นิดเดียว อย่าให้ไปปิดนะครับ นี่เห็นไหม พอมันจะปิดแล้วเนี่ยให้เขี่ยออกนะครับอย่าให้ไปปิดทางพ่นสีเนาะ เราหยอดแค่บริเวณรอบนอกก่อนนะครับ หมุนฝาเนี่ยหมุน นะครับเนี่ยหมุนตามมือนะครับเอาแค่นี้นิดเดียว เห็นไหม หลังจากนั้นเอาไอ้นี้แปะลงไป อ่า นี่นะครับเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้แล้วทีนี้ทิ้งไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมครับ ต้องให้มันซีลให้หมดเลยนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะพ่นนะครับแนะนำว่าถ้าขวดมันตั้งไว้นานเนี่ย เขย่าเยอะๆก่อนนะ ให้สีมัน ผสมกันก่อนนะครับหลังจากนั้น เราเอาฝาแคปมาใส่แล้วก็พ่นใส่ขวด ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆผมเจอปัญหานิดนึงด้วยความที่แรงดันมันเยอะจนเกินไปมันก็เลยพุ่งออกมาทุกกระป๋องเลยเดี๋ยวมีวิธีแก้อยู่นะครับเดี๋ยวผมเอากลับเข้าไปข้างในก่อน อ่าเมื่อกี้นี้ผมทดลองกรอกใส่สีหนึ่งไปก่อนแล้วนะครับ ปรากฏว่า ถ้าเป็นสีขุ่นอย่างนี้มันจะดูยากนิดนึงนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะครับผมทำแตกไป <laughs> เกือบทุกอันเลยนะครับเพราะว่าผมซีลไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวผมต้องแก้ไขก่อนหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นที่เอ่อตอนที่เจาะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูได้ไหมเนี่ย อ่านี่ ตอนที่เจาะเข้าไปนะครับ ผมใช้สว่านเจาะเข้าไปใช่ไหมแล้วรู ที่เป็นหัวกดด้านในอะครับมันเหี้ยนไปหมดแล้ว นี่อันที่มันยังใสกิ้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมี เป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอยู่ข้างในเราเอาตัวอย่างให้ดูก่อนตอนที่พ่นเนี่ยเราแหย่สายเข้าไปข้างในอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเรายิงให้มันชนกับผนังนะครับอย่ายิงตรงๆนะมันจะทำให้ลมมันพุ่งลงแล้วมันกระชอกได้นะครับนี่เราพ่นให้สีเนี่ยมันมาชนกับผนังด้านข้างแล้วให้สีมันไหลลงไปเองนะครับในลักษณะนั้นนะ เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับว่าจะพลาดอีกไหม กดเบาๆนะครับกดเบาๆ อืม อืม สรุป แตกเหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ทีนี้พอกดมาสักพักหนึ่งเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีฟองอยู่นะครับก็ กลัวๆมานิดนึง จะเป่าก็ได้นะ ไล่แก๊สออกไปนะครับตอนนี้ก็คืออุณหภูมิมันจะเย็นมาก นะ เพราะว่ามันออกมาจากกระป๋องนะครับเนี่ยกลัวๆมานิดนึงให้ ให้ฟองมันออกไปแล้วยิ่งมัน สูงขึ้นนะครับต้องยิ่งระวัง นะ ไม่ควรจะให้เกินตรงนี้นะครับถ้าเกินก็เปลี่ยนขวดเลย ทีนี้นะครับ เพื่อนๆต้องตั้งทิ้งไว้เลยนะครับไม่ควรจะปิดฝานะครับเพราะว่าในตัวสีเนี่ยมันยังมีแก๊สอยู่นะ ขวดอาจจะระเบิดได้นะครับต้องระวังเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ามันมีฟองอากาศเกิดขึ้นเห็นไหมฮะนี่ขึ้นมารัวๆเลยเห็นไหมนี่แหละครับที่ได้บอกว่าอย่าปิดฝานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะมีฝุ่นผงละอองอะไรลงไปเนี่ยก็ปิดฝาได้แต่ว่าให้ถอดฝาแคปอันนี้ออก นึกออกไหม นี่คือฝาแคปที่จะใช้ปิด อันนี้นะฮะนี่แล้ววิธีเช็คว่า เมื่อไหร่ใช้ได้แล้วนะครับหลังจากที่ผ่านไปเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือหนึ่งวันเต็มๆเลยนะเอาไปไว้ข้างนอกนะครับตอนนี้เหม็นมากเลยเดี๋ยวผมก็เอาไปไว้ข้างนอกเหมือนกัน <laughs> ระวังอย่าให้แมวหรือว่าอย่าให้อะไรมาเตะจนล้มนะครับต้องวางในที่ที่มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยเมื่อไหร่ใช้ได้นะครับต้องสังเกตว่าไม่มีฟองอากาศเกิดขึ้นหรือน้อยมากนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆลองเอาฝาแคปนี้ปิดนะแล้วปิดให้แน่นเลยนะหลังจากนั้นนะครับบิดออกอย่างที่บอกนะครับบิดออกแล้วมันมีเสียงฟึดไหมถ้ามันไม่มีแล้วเนี่ยแปลว่าเพื่อนๆก็สามารถ เก็บแบบนี้ได้นะครับนี่ถ้าบิดแล้วมันไม่มีเสียงฟึดเหมือนเหมือนเปิดขวดน้ำอัดลมนะครับก็เก็บอย่างนี้ได้นะครับปิดให้แน่นแล้วก็ เนี่ยหมั่น หาเวลามาเขย่าเขย่าหน่อยเพราะว่าสีบางสีมันจะตกตะกอนเห็นไหมฮะเออเราก็ต้องหาเวลามาเขย่าบ้างนะครับ อันนี้นะครับผมปรับเป็นเวอร์ชันสองแล้ว แนะนำเพื่อนๆเลยก็ได้ เอามีดคัตเตอร์นะครับ จุ๊บเข้าไปให้มันแน่นเลยแล้วก็หมุนนะ หมุนแบบหมุนเป็นเกลียวเลยอะนะ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนจนกระทั่งได้ไอ้นี้ออกมานะครับ มันจะมีห่วงเล็กๆอย่างนี้อยู่ ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นเราจะใส่ท่ออ่าพลาสติกของเราไม่ได้นะครับ นี่ อย่างบางอันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ มันจะมันจะอยู่ตรงปากแคปตรงนี้นะครับ พอเราเอาออกได้แล้วนะ มันก็จะช่องมันจะกว้างขึ้นนะ ทีนี้เราก็เคลียร์พวกเศษฝุ่นเศษต่างๆ นานาออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็เอาท่ออลูมิเนียม เอ้ยไม่ท่ออลูมิเนียม <laughs> ท่อซิลิโคนนะครับ เอาท่อซิลิโคนมาจุ๊บเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็ผมหยดกาวร้อนลงไปแล้วรอมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะ บางทีมันจะแห้งช้าหน่อย สายหนวดกุ้งนะครับ เอามาต่อ นี่ สายหนวดกุ้งที่ใช้ติดกาวหัวกาวร้อนนี่แหละนะครับ นี่ที่ใช้เสียบหัวกาวร้อนอย่างเงี้ย เราเอามาลนไฟนะครับ เพราะว่ามันยังใส่ไม่ได้ มันมันมันแทบจะเท่ากันเลย เอามาลนไฟให้กว้าง แล้วก็มาจุ๊บกับอันหัวหัวนี่อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ติดกาวปืนเข้าไปให้มันซีล แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ไอ้หลอดสีแดงละ อันนี้ก็ยิงเข้าขวดได้เลยนะครับ ต่อกับสายหนวดกุ้ง
นี่นะครับ หัวเวอร์ชันสอง ที่เราไปต่อมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าพ่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วกระป๋องมันเย็นเนี่ยให้พักก่อนนะครับ มันจะเปลืองแก๊ส เราต้องให้กระป๋องมันอุ่น เราจะพ่นใส่ข้างๆเนาะสังเกตไหมฮะ มันมีแก๊สออกมา นี่ แต่สำคัญก็คือเราต้องซีลให้แน่นเนาะ เออ เรายัดสายไฟ เอ่อ สายยางเข้าไปแล้วต้องซีลให้แน่นด้วยนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง Proptoday Cosplay นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Proptoday และคลิปหน้านะครับ Proptoday จะมีเทคนิคอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้จบแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ